สสสวัสดีค่ะ Have a nice trip ครั้งนี้เป็นทริปต่อเนื่องจากคราวที่แล้วหลังจากที่เราไปไร่ฝนเทียมกันมานะคะ เราเดินทางออกจากสระบุรีมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครนายก ตลอดการเดินทางพวกเราโชคดีมากเลยค่ะ ไม่เจอฝนสักเม็ดหนึ่งเลย พวกเราเดินทางมาเรื่อยๆ จนเข้าเขตตำบลสาลิกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เมื่อมาถึงตรงนี้ และวิวสองข้างทาง สายแคมปิ้ง จะรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าที่นี่ที่ไหน เรากำลังจะไปที่ไหนกัน ใช่แล้วค่ะ ที่นี่ คลองมะเดื่อ ตำบลสาลิกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ที่นี่เป็นที่นิยมของสายแคมปิ้ง ทั้งภายในจังหวัด และนักท่องเที่ยวที่มาจากที่อื่น โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มาจากกรุงเทพ จุดกางเต็นท์ที่นี่มีมากมายให้เลือกเข้าไปใช้บริการ ส่วนใหญ่จะเป็นจุดกางเต็นท์ที่อยู่ในสวนผลไม้ ตลอดคลองมะเดื่อ และแต่เราจะชอบหรือพอใจที่จะเข้าพักที่ไหน ทุกสถานที่ดูร่มรื่นเงียบสงบบรรยากาศดี มีธารน้ำไหลผ่าน ซึ่งเป็นน้ำที่ไหลมาจากต้นน้ำ บางคนไม่สะดวกที่จะมาพักกางเต็นท์แต่ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศพาครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจเล่นน้ำเย็นๆให้ชื่นใจ บางทีก็มานั่งปิกนิกทานอาหารที่นำมาเองหรือจะใช้บริการอุดหนุนร้านค้าร้านอาหารของชาวบ้านก็ได้ ที่พักที่เราเลือกกางเต็นท์ในวันนี้สวนขุมทรัพย์คลองมะเดื่อจังหวัดนครนายก ที่พักอยู่ภายในสวนส้มโอธรรมชาติมากๆสบายร่มรื่นเงียบสงบบรรยากาศดีคุณลุงคุณป้าและลูกชายดูแลพวกเราอย่างดีน่ารักมากๆเลยค่ะ
นะคะพี่สักขวดไหม
ถามว่าสองร้อยห้าสิบ
เอาไปเก็บนานๆได้ค่ะเวลาเราเป็นไข้เป็นไออย่างเงี้ย
ใช่ผสมมะนา
ใช่ค่ะ
ว ดองมะนาว
ดองมะนาวดองมะนาว
อืม น้ำเยอะมา
เพิ่งแท้พี่ต่อยต้องให้มันต่อยด้วยต่อยให้ปากบวม
อืม
เขาจะเชื่อ
<laughs>
กินได้
ต่อยต่อยจนถึงกับ คนเชื่อ
มันมันได้มาตัวเดียวนะคะมันมาทั้งรังถ้ามันมานะ
อันนี้
มีภาพรวบเลยอะ
ใช่
นี่ไงคะสวนขุมทรัพย์คลองมะเดื่อจังหวัดนครนายกค่ะ มันสบายขนาดไหนให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ เห็นแบบนี้จะรออะไรล่ะคะ เราก็จากุซี่ท่ามกลางธรรมชาติกันไปเลย
เห็นนะ อันนี้หอยอะไรนะลุง
หอยหอม หอยภูเขา
หอยภูเขา
ไม่ได้หอยเลี้ยงน้ำธรรมชาตินะเนี่ย
โอ้
หากินยาก
เจ้าเจ้าเจ้า
ปีมีหนเดียว
อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ
เราค้างคืนที่นี่ แล้วเราก็เจอฝนค่ะ แต่ฝนก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคที่ทำให้เราอยากจะไปจากที่นี่ค่ะ เลยตัดสินใจค้างต่ออีกหนึ่งคืน ดื่มด่ำบรรยากาศให้เต็มปอดไปเลยค่ะงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา ช่วงวันหยุดยาวก็จบลงแล้วค่ะ เราเก็บข้าวของสัมภาระลาสวนขุมทรัพย์ คลองมะเดื่อ มุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร กลับบ้านของเรากันค่ะ วันนี้วันที่เราเดินทางกลับ เป็นวันอาสาฬหบูชา วันพระใหญ่ ในฐานะที่เป็นชาวพุทธคนหนึ่ง ตัดสินใจกันว่า แวะเข้าวัดทำบุญกันสักหน่อยระหว่างเดินทาง พวกเราเก็บภาพวิวสวยๆ มาฝากทุกคนด้วยค่ะ จากที่รู้กันอยู่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของฤดูฝน ฤดูแห่งการทำนา วิวสองข้างทางตอนนี้ ก็จะเห็นข้าวแตกกอ สีเขียวขจี เต็มท้องทุ่งไปหมดเลยค่ะ พวกคุณเคยมีการเดินทางที่ดีสักครั้งหนึ่งในชีวิตไหมคะ การเดินทางที่มีใครสักคนมาช่วยเติมเต็มช่วงเวลาดีๆให้กัน มันโคตรจะดีเลยค่ะ Have a nice trip อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใน Have a nice trip อี พี หน้า เราจะไปที่ไหนกัน คอยติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ